หนาวเลยพุ่งลงไปเลยไม่หนาวหรอกทนได้
ผีทนได้เคยเห็นเปล่า
นี่
ดูว่าใครจะลงก่อนกัน
ต้องไปเกาะท้าย
พี่ภูไปก่อน
ที่วันนั้นเป็นที่ไปเกาะท้ายไม่ต้อง
ก็พี่ภู
เน็ตมึงทำดีๆมึงจะจมหน้า <laughs> มึงไม่หน้าไม่เป็น
ท่องคาถาหลวงปู่เข็มแล้ว
น้องเน็ตหนูโดดลงไปเกาะซ้ายได้
โอ้ย
พุงเหลาพุงเหลา
ตรงนั้น น้ำไม่ลึกก็ผัว
ทุ่มหัว เกาะท้ายอยู่
แล้วลงเปล่าหลวงปู่เข้มหรือหลวงปู่เข้มมาลงมันน่ะ
นี่ไงชื่อครับ โอ้ยยังไม่เห็นลงเลย
ระวังมีดหายไม่ได้นะ
พี่ภูอ๋อ
หลวงปู่เข้มไม่ลงเหรอ
เห็นไหมหลวงปู่เข็มไม่ต้องให้ลูกศิษย์ลง เอาแล้วเอาแล้ว
กูเดี๋ยวกูจะส่งตรงนี้นะถ้าก็รอติดกู
อ๋อ
อ้าว
แก่ร้อนก่อน
ลงอ่ะ
ครับ
อ๋อนี่ติดอ๋อนี่หลวงปู่เข้มยืนอยู่นี่ไอ้ลูกศิษย์ลง
อะไรออกว่า
เดี๋ยวไปลงอันนู้นจะร้อน
เอาผู้โดด
เดี๋ยวหนูดูไปปูก็ไป
เนจะพึ่งเนจะพึ่ง
แก้ได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่ปูแก่ให้ หนูโดดไปแบบตามใจชอบจะโดดแบบไหนก็
แล้วถ้ามันติดแล้วหนู
มันไม่ติดแล้วนะ
ไปดีๆนะ
เดี๋ยว ไม่มีอะไรติดแล้วเนี่ยไปเถอะ
เหมือนเล่นไม่มีเลย พี่ภูโดดกัน
กูโดดไปเลย ลงไปเลย จะมาที่น้อง
พี่ภูโดดตรงพยางเลย
เฮ้ยไปยางเดี๋ยวมันจะตีหน้าเอาไปยางโดดเลยไปเลย
เอา
พี่ภูกระโดด
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ อุ้ย พี่ภูเอากี่ล้อไหม
โดดไป กระล่อนกระล่อนนู้นเดินไหวแบบกระล่อน
เอา ตรงนั้นมันตื่นก็
ตื่นเนาะ
ถึงนี่หรอก
เจ๋วว่า กดไหลมาเลยกดซ้ายไหลมาเลย
กดซ้ายหัวซ้ายอ่ะ
กดไหลมานี่เลยกดไหลมานี่ ก็ลงมาอยู่นี่แล้ว
เหรอ
เอากระดูดดกดูดดกอย่าไปกดไก่เกินนี่หัวมันกระดกน้ำ
แล้วกดไหลมาเลย
ดู
หนูจับดีๆ
อย่าไปกดกิลอนแต่กดกิลอนไอ้นั่นกระดกอีก
อย่าให้หัวดูดกระดก
เนี่ยกดซ้ายเลยเพราะมันมีน้ำอยู่แล้ว ถามว่ามันน้ำจะเข้าของนู่นน่ะเหรอ
ลมจะเข้า
ลม
ถ้าลมเข้าก็มีลมอยู่เรื่อยอ่ะ กดหัวจมแล้วก็ไหลมา
น้องเนทหนูไปเกาะกระลอนลูกขาวขึ้นไป มันจะมาพก
มัดไม่ต้องแน่น มัดแน่นมันจะพาลอย
อะไร
โอ้โห
อันไหนครับ
นี่ มาดูนั่นสิ
โอ้ย
ไป
ตัดสาย
ลงไป
ดูนะ
เน็ต